วันนี้เราก็อยู่กับค่าย Ducati นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมา test 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ Hyper Mono คันนี้ Multistrada V4 Rally และ DesertX Rally นะครับ 3 คันนี้ ส่วน feeling และการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูผม รีวิวได้เลย ไปกัน
วันนี้เราก็อยู่ Ducati 3 รุ่น 3 สไตล์ ไม่ว่าจะเป็น Ducati Hypermotard 698 Mono RVE Multistrada V4 Rally DesertX Rally เรามาเริ่มที่รุ่นเล็กสุดอย่าง Ducati Hypermotard 698 Mono RVE กันก่อนครับ ตัวรถเนี่ยทั้งค่ายได้เคลมว่าแรงที่สุดในคลาสอีกด้วย ด้วยเครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1 สูบขนาด 659 ซีซี ลูกสูบมีขนาด 116 มิลลิเมตรแรงม้าจะอยู่ที่ 77.5 แรงม้าที่รอบ 9,750 รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ 63 นิวตันเมตรที่รอบ 8,000 รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยน้ำเกียร์ 6 สปีดกำลังอัดเรียกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว อยู่ที่ 13.1 ต่อ 1 เครื่องยนต์ยังมี Slipper and Safe Servo Multiplane Clutch มาให้ด้วยนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็ Slipper Clutch นั่นแหละ โหมดการขับขี่มีด้วยกันอยู่ 4 โหมด ได้แก่โหมด Sport Road Wet Urban ตัวรถยังมาพร้อมกับระบบ Slide Brake Ducati Wheelie Control Engine Brake Control Ducati Power Launch Ducati Traction Control น้ำหนักของตัวรถไม่รวมของเหลวจะอยู่ที่ 151 กิโลกรัม เรียกว่าเบามากๆเลยทีเดียว เฟรมเป็นเฟรมแบบ Tubular Steel เรามาดูที่มิติของตัวรถกันบ้างครับ เบาะมีความสูงอยู่ที่ 904 มิลลิเมตรฐานล้อหรือ wheelbase นะมีระยะอยู่ที่ 1,443 มิลลิเมตรหน้าจอของตัวรถเป็นหน้าจอ TFT LCD ขนาด 3.8 นิ้ว โช้คหน้าเป็นโช้ค Upside Down ของ Masushi แบบ Full Adjust ก็คือปรับได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Rebound Preload Compression ขนาดแกนโช้คจะอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรระยะยุบของตัวโช้คเนี่ยอยู่ที่ 215 มิลลิเมตรเบรกหน้าแบบดิสเบรกเดี่ยวขนาดใหญ่ที่มีขนาดจานดิสอยู่ที่ 330 มิลลิเมตรปั๊มล่างเป็นปั๊มของ Brembo รุ่น M4.32 ยางหน้าใช้ขนาด 120/70 ขอบ 17 นิ้ว โช้คหลังก็สามารถปรับได้แบบ Full Adjust เช่นกันนะครับ มีระยะยุบอยู่ที่ 240 มิลลิเมตรเบรกหลังเนี่ยมาพร้อมกับจานเบรกขนาด 245 มิลลิเมตรปั๊มล่างเป็นของ Brembo เช่นกัน ยางหลังใช้ขนาด 160/60 ขอบ 17 นิ้ว ระบบเบรกหน้าหลังเนี่ยมาพร้อมกับ Cornering ABS จาก Bosch ถังน้ำมันมีขนาด 12 ลิตร ไฟรอบคันแน่นอนว่ามาในแบบ Full LED ที่มาพร้อมกับไฟ Daylight สำหรับ Ducati Quick Shifter หรือ DQS เนี่ยจะมีแค่ตัว RVE เท่านั้นนะครับ ในรุ่นของตัว Standard เนี่ยต้องซื้อออปชันเพิ่มเติม ในส่วนของราคา Ducati Hypermotard 698 Mono เนี่ยในรุ่น Standard จะอยู่ที่ 449,000 บาท แต่ในรุ่นของ RVE จะมีราคาอยู่ที่ 499,000 บาท เรามาดู feeling การขับขี่กันต่อเลยครับ
เอาละครับผมสำหรับผมได้ขี่ Ducati Hypermotard 698 Mono ไปนะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบามากๆก็คือพลิกซ้ายพลิกขวาเนี่ยสะดวกมากๆเลยก็คือง่ายสุดๆไปเลยครับสำหรับสายในเมืองเนี่ยต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆไม่ว่าจะเป็นสายมุดหรือสายขี่ชิวๆนะครับผมด้วยอัตราเร่งที่เป็นสูบเดียว 77.5 แรงม้านะครับ ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานเป็นอย่างมากเลยสำหรับคนที่กังวลนะครับว่าเบรกหน้าเนี่ยให้มาแบบดิสเดียวจะเอาอยู่ไหมต้องบอกว่าเอาอยู่สบายเลยครับ ก็คือเบรกทีนี่ก็คือหลังลอยเลย ในส่วนของอัตราเร่งเพียงแค่ปิด traction ออกนะครับ แล้วกระแทกคันเร่งเกียร์หนึ่งยกล้ออะไรครับผมก็คือแบบยกง่ายๆเลย สะดวกสบายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับรถคันนี้ถ้าเดินทางในเมือง แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่ครับด้วยช่วงล่างที่เป็น upside down และมี stroke ที่ยาวแบบทรงแบบ motard เลยต้องบอกว่าขี่สนุกสนุกแบบสนุกมากๆเลยนะครับสำหรับ traction control ที่ติดมาให้กับตัวรถต้องบอกว่าตอบสนองคันเร่งได้ดีเพียงแค่เรากระแทกคันเร่งและท้ายมันแพดออกนะครับ traction control ทำงาน เมื่อล้อหน้าล้อหลังไม่เท่ากันนิดเดียวเองนะครับทำงานเลยก็คือไม่ต้องกลัวเลยครับใช้คันเร่งได้เต็มที่ได้เลย สนุกไปกับเจ้า Hypermotard 698 Mono ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้สำหรับรุ่นต่อไปผมจะไป test อะไร ไปดูกันไป ไปเลยสำหรับรุ่นต่อมานะครับที่ผมมาทดสอบก็คือ Ducati Multistrada V4 Rally นะครับผมความรู้สึกและ feeling จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสาย touring เป็นอย่างมากนะครับ และกำลังเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่อง V4 ด้วย จะเป็นอย่างไรไปดูกัน
สำหรับคันต่อมาที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Ducati Multistrada V4 Rally ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ Adventure Touring ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการเดินทางไกลมากที่สุด แน่นอนว่าตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับคอนเซปต์ Long Range Tour First Class Comfort All เครื่องยนต์เนี่ยยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V4 แบบ Gran Turismo ขนาด 1,158 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำ เครื่องยนต์ลูกนี้นะครับให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 170 HP หรือแรงม้าที่รอบ 15,000 รอบต่อนาที แรงบิดหรือ torque เนี่ยจะอยู่ที่ 125 นิวตันเมตร ที่รอบ 8,750 รอบต่อนาที แน่นอนครับว่าตัวเครื่องยนต์มาพร้อมกับระบบ Slipper Clutch และ Quick Shifter หรือ DQS ของทางค่ายนั่นเอง ตัวรถนะครับผมจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่เดินทางไกล นิยมใช้รถมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางไกลเนี่ยเป็นหลัก รุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับรุ่น Minimum Preload ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถลดความสูงของมอเตอร์ไซค์ลงได้ล้อหน้าเนี่ยเป็นล้อซี่ลวดที่มีน้ำหนักเบาขนาด 19 นิ้ว ล้อหลังก็ 17 นิ้วครับ ยางหน้าจะใช้ขนาด 120/70 ยางหลังจะใช้ขนาด 170/60 เบรกหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรกแบบคู่ที่มีขนาดจานดิสอยู่ที่ 320 มิลลิเมตรจับคู่กับปั๊มล่าง Brembo เบรกหลังเนี่ยจะมีขนาดจานดิสอยู่ที่ 265 มิลลิเมตรใช้เบรกล่างของ Brembo เช่นกันนะครับสำหรับความสูงใต้ท้องรถเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 15 มิลลิเมตรจากรุ่นเก่า เพื่อการเดินทางไกลและสมบุกสมบันได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ระบบการสะเทือนนะครับเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบ Skyhook Suspension Evo ตัวรถมาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาดใหญ่ และยังมีเรดาร์ป้องกันการชนหน้าหลังอีกด้วย ถังน้ำมันมีขนาดใหญ่มากอยู่ที่ 30 ลิตร น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 238 กิโลกรัม รายละเอียดแต่ละโหมดการขับขี่นะครับยังสามารถปรับแต่งได้ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็น Power Mode DCT ABS DWC EBC DQS และอื่นๆ อีกทั้งยังมี Power Mode ที่เพิ่มขึ้นมาให้แบบเพื่อการขับขี่แบบ Off Road โดยจะลดกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยสูงสุด 170 นะครับ จะลดลงมาเหลือ 114 แรงม้า ตัวรถมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็คืออลูมิเนียม matte black ราคาจะอยู่ที่ 1,479,000 บาท ในส่วนของสี Ducati Red จะอยู่ที่ 1,469,000 บาท
ผมขี่ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Multistrada V4 Rally คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมี balance ที่ดี ถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเวลาเราอยู่ในโค้งเนี่ยตัวรถนิ่งมากๆเลย จะพลิกซ้ายพลิกขวาก็ง่ายครับ แล้วเครื่องยนต์เนี่ยเขาปรับมาให้มัน smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองก็คือสามารถใช้คันเร่งได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์เขาดีมากๆเลย เบรกครับมาพูดถึงระบบเบรกแล้วกันที่เป็น Brembo มา ต้องบอกว่าระบบเบรกเนี่ยใช้ได้แบบดีเลยนิ้วเดียวก็เอาอยู่นะครับ สำหรับ เบรกหลังแค่สะกิดสะกิดก็พอครับเพราะว่าถ้าเบรกแรงปุ๊บยังไงก็ล็อกครับแล้ว ABS ทำงานเลยนะครับ สำหรับอัตราเร่งไม่พูดถึงไม่ได้ ต้องบอกว่าด้วยว่าเป็นเครื่อง V4 อัตราเร่งดีมากๆเลยครับผมแต่ว่าเสียดายที่ว่าผมไม่ได้ test ความเร็วปลายนะว่าความเร็วปลายตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงมั่งจะนิ่งไหมจะอะไรไหมแต่ว่าตัวรถเนี่ยเขามีปีกมาให้ละ แล้วปีกเนี่ยมีความสำคัญคือมันเปิดและปิดได้นะครับยังไงมาดูกัน นี่ครับสำหรับตัวปีกเนี่ย ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะ ถ้ามันร้อนๆเนี่ยเราสามารถเปิดให้มันเป็นรูได้ใช่ไหม แต่ว่าพอเราถึงแบบเวลามันเปียกฝนน้ำมันกระเด็นเข้ามานะครับเราสามารถปิดได้โดยการดันเข้าไปแล้วก็ งัดอย่างนี้นะครับก็ปิดแล้วนะครับปิดรูแล้วมันก็ไม่มีรูแล้วก็น้ำก็ไม่กระเด็นมาถึงคนขี่ละแค่นี้เอง เนี่ยครับก็แค่กดเข้าไปแล้วก็แค่นี้เลยนะครับปีกเนี่ยเปิดปิดได้ สำหรับ คันต่อไปเหลืออีกคันนึงเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเหลืออะไรบ้าง ไปเลยไป
เรามาต่อกันรุ่นที่ 3 กันเลยดีกว่าครับสำหรับเจ้า DesertX Rally ซึ่งเป็นตัวโหดออฟโรดของทางค่ายเลย ออปชั่นเนี่ยจัดเต็มแน่นอนสำหรับการเดินทางขับขี่ทางไกล ท้าทายความอึดของรถและผู้ขับขี่ โดยรุ่นนี้จะสามารถปรับปรุงสมรรถนะของตัวรถเนี่ยให้เป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ แน่นอนครับว่าทำมาเพื่อการแข่งขันสำหรับออฟโรดเลยทีเดียว เครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ L-Twin 2 สูบ ขนาด 973 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 110 แรงม้า ที่รอบ 9,250 รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ 92 นิวตันเมตรที่รอบ 6,500 รอบต่อนาที ค่าตัวของ DesertX เนี่ยจะอยู่ที่ 869,000 บาท เราไปดูการทดสอบขับขี่เลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยไป
เอาละครับผมหลังจากที่ผม test เจ้า DesertX คันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมีเบรกหน้าที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เบรกหลังก็ดีมากๆเช่นกัน และตัวรถเนี่ยมีอัตราเร่งที่เรียกได้ว่าตอบสนองมือดีสุดๆเลยครับผมก็คือเปิดมาเปิดมาเปิดมาไม่ต้องรอเลยครับ ส่วนโหมดที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมที่ขี่ไปเมื่อกี้ก็คือโหมด ของ Enduro ครับผม ตัวรถเนี่ย ต้องบอกว่าค่อนข้างมีน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าการ control ของตัวรถเนี่ย พอรถลอยไปแล้วใช่ไหมครับเราจะพลิกหรือว่าเราจะเลี้ยวแบบแคบๆเป็นวงกลมไหมครับ ดีมากๆเลย ซึ่งต้องย้ำว่าอันนี้ที่ผมใช้เป็นโหมด Enduro Evo นะครับผม ซึ่งเป็นโหมดที่ต้องบอกว่าแรงสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับโหมดของ Desert X คันนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อได้ที่ Ducati Thailand ได้เลยครับผมหรือว่าติดต่อศูนย์ขาย Ducati ใกล้บ้านได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ